สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าไปคือเก่า เพราะว่าของเซียนซุ่มเข้าไปเต็มๆ66เป็นจังใดแฟนคลับเซียนซุ่มหมานบ่ค่ะมีผู้ใดโชคผู้ใดหมานบ่คันบ่มีผู้ใดโชคใดหมานตามต่อตามติด คลิปนี้ก็จะเป็นรวมเซียนหลายท่านอยู่เหมือนกันเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ก็มีหลายท่านหลายคนที่สิเอามาลงให้มื้อนี้เอาสิมีของไผแน่รอติดตามยาวๆไปพร้อมๆกัน เพราะว่าเพิ่นให้มาแล้วเฮาลงก่อนเลยเนาะค่ะเนาะไม่รอช้าเอาไว้ฝันหนึ่งคืนพ่อแม่พี่น้อง เอาไว้ฝันก่อนลาวพัฒนาจะออก เพื่อบ่ตกสะพานกลางลำ คันผู้ใดตกสะพานเมื่อคืนนี้ก็ขอโทษขออภัยไปบ่ฮอดจอดบ่ถึง ลาวพัฒนา เข้าหน่อยคนอยู่พ่อแม่พี่น้องความจริงคือความจริงเนาะให้แค่เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อให้แค่เป็นแนวทางอากราบขอบคุญขอบคุณเซียนซุ่ม ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงของเพิ่นเดินดีได้อเซียนซุ่ม ของเพิ่นเดินดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับรู้กันดีเนาะของเซียนซุ่มให้มา เซียนซุ่มให้มารูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งในงวดวันที่ 9 วันพุธที่จะถึงพรุ่งนี้นะคะ ลงให้ก่อน1วันวันนี้เป็นวันที่ 8 ตัววิ่งตัวรูด 6 กับ 7 2 ตัว 4 หาง 6 9 6 7 7 9 7 0 เบิ้ลก็จะเป็น 6 6 7 7 โอ้ 66 คนยังเอามาอีกเสยได้นี่ 6 6 7 7 3 ตัว 3 หาง 6 7 9 6 7 0 6 7 6 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นที่ 79 แล้วก็ 67 3 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 679 676 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเซียนซุ่มอีกครั้งหนึ่งเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องของเพื่อนเดินดีพ่อแม่พี่น้องของเพื่อนเดินดีเซียนซุ่ม ว่าสิได้เห็นภาพเห็นหน้าเห็นตาหน้าจอยังบ่ทันให้รูปให้ภาพมาบ่กล้าโชว์เพราะว่ายังหลุดอยู่ให้เข้า3งวด4งวดก่อนแน่ว่าซั่นว่า อ่ะต่อไปเป็นของ เซียนชนะเนาะเป็นจังไดแฟนคลับเซียนชนะ เพราะว่าแฟนคลับเซียนชนะสายวิ่งสายรูดเพิ่นบ่เคยพลาด สายวิ่งสายรูดไม่เคยพลาด งวดนี้ก็เข้าไป2เด้อค่ะเด้อเข้าไปที่2เอาจับตามอง จับตามองเหมือนเดิม เซียนชนะไหมารูด ไม่ใช่รูดเนาะตัวเด่น เลขเด่น มี1มี6มี9 2 ตัว 4 หาง 16 19 แล้วก็เบิ้ล 11 99 3 ตัวหางเดียวเม็ดเดียว 619 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนชนะ จับตัวเด่นเพิ่นไปใส่หมู่พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าตัวเด่น เพราะว่าเพิ่นจับคู่บ่ใครเดินดีปานใดแต่เลขเด่นเพิ่นนี่เดินตลอดเนาะ เลขเด่นเดินตลอด เป็นหยังเพิ่นจังจับคู่บ่เข้า เพราะว่าเพิ่นให้แค่หน่อยหาง เพิ่นให้แค่หน่อยหาง คันเพิ่นจับวินหมดนี่ก็สิประมาณ6หางเนาะ 16 19 69 69 61 แล้วก็19 91ประมาณ6หาง พุ่นเด้เดี๋ยวนี้บุ้ยเว้าบ่สุภาพเนาะเจ้าเนาะ อ่ะ3ตัวหางเดียวแคนแคน619 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนชนะเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณเซียนชนะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องกราบขอบพระคุณหลายๆ เน้นทุกหางเด้อค่ะเด้อเน้นทุกหาง อันนี้มาดามวงกลมให้เพิ่นซื่อๆเพราะว่ามาดามบ่วงตัวเบิ้ลเนาะอย่าลืมเบิ่งตัวบนพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมเบิ่งตัวเบิ้ลเห็นบ่งวดว่าหัน666บ่แน่เด้อนี่99เนาะ อ่ะถ้าผู้ใดจะตามของเซียนชนะกราบขอบคุณขอบคุณเซียนชนะนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของน้องนับเงิน นับเงินคนสวยในไร่ทุเรียน บ้านทองคำพุ่นเด้ไร่ทุเรียนพ่อแม่พี่น้อง ของน้องนับเงินนี่เข้างวดใดหือของเพิ่นเนาะ ของน้องนับเงินถือว่าเดินดี ตัววิ่งตัวรูดยังบ่หลุดเด่นนี่เพิ่นเข้างวด0660นี่ตัววิ่งตัวรูดยังบ่หลุดถือว่ายังไม่หลุดนะคะ มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ นับเงินให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งในงวดวัน พุธที่จะถึง 9 กับ 2 2 ตัว 4 หาง 93 94 95 96 รูดเก้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 93 94 2 นี่เพิ่นเอามาติดหลักร้อยบ่จัดไป เพราะว่าบ่มี2จักตัวอยู่ในนี้เบิ่งคักอยู่พ่อแม่พี่น้องบ่แม่นคือของปู่โคราชดอกว่า ของปู่โคราชหมู่ว่าเอาเพิ่นคือให้9กับ8บ่แม่นบ่มาดามมาซั่นเจ้าคือไปเขียน9กับหยังบุมาดามเขียนมาสร้างว่าปานนั้นบ่คุณมาดามกินยาพิษแพงคักเนาะเจ้าเนาะกาแฟหลายเกินพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นนั่นบ่พอกาแฟเด้ตื่นเช้ามานี่2แก้ว3แก้วนะ บำรุงกำลังบำรุงสมองว่าสั่นแห้งไปหลายจัน <laughs> อ้าวผู้ใดสิตามของแมวน้อยนำโชคบัดนี้ของแมวน้อยนำโชคก็ถือว่ายังไม่หลุด ตัววิ่งตัวรูดผ่านแตกฉลุย ยังมาให้เห็นยังมาให้เห็นตลอดพ่อแม่พี่น้องคะ อันร่วมเซียนเพิ่นให้มาก่อนไปก่อนได้นี่สองงวดติดๆเพิ่นก็ผ่านมาแล้วเนาะของ แมวน้อยนำโชคถือว่ายังบ่หลุดเด้อนี่ตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่อะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามแมวน้อยนำโชค แมวน้อยนำโชคให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้พะนะ สองทุ่มครึ่งในวันพุธที่จะถึง5กับ0 2ตัว4หาง50 56 20 2โอ้02 03ตัวกัน51 2ตัวเน้นไป3หาง เน้นไปที่50 56แล้วก็03แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชคเนาะกราบขอบคุณนะแมวน้อยนำโชคที่ให้ตัวเลขแนวทางมาบ้างทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆสาวน้อยคนสวย ใจบุญเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นของดาดาผ้ารวยดาดาผ้ารวยให้21ออก20ให้21ออก20ผู้ใดเป็นแฟนคลับดาดาผ้ารวย ผู้ใดเป็นแฟนคลับดาดาผ้ารวยตามต่อตามติด อย่าลืมว่าฮานอยเพิ่นแตก3ตัวคุณผู้ชมพี่น้อง อ่ะ ไปใหม่ไปต่อ เพราะว่าเพิ่นให้หน่อยหางมากเพิ่นให้หน่อยหางมาก ดาดาพารวยให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง ในงวดวันพุธที่จะถึงนะคะ6กับ7 2ตัว4หาง ไปกลับให้แล้วเรียบร้อยเท่ากับ2หาง ไปกลับให้แล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องจะเน้นตัวใดจัดไป2ตัว4หางก็จะมี6 7 6 6 7 7 6 4 5 5 4 3ตัวหางเดียวแขน4 6 7 5 4 6 7แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ดาดาพารวยคนสวยในซอยเนาะอ่ะกราบขอบคุณขอบคุณดาดาพารวยตัวเน้นตัวเจาะ6 7 7 6 3ตัวเน้นหมดเลย2 4ตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องมีหางเดียวเนาะ ต่อไปเป็นของอเสรี ของอเสรีก็กราบขอโทษขออภัยเขาแล้วหลุดเนาะของอเสรี แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณอเสรีที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเป็นประจำ วันนี้เพิ่นเน้นให้เราได้บาทนี่งวดนั้นเพิ่นเน้นเข้าตัวเน้นบ่ฮะ ที่เพิ่นเน้นให้นี่ เข้า วันนี้เข้า5665เนาะของอเสรีเดือนดีอยู่ได้พ่อแม่พี่น้อง ของอเสรี หลุดจักงวดนี่ มือมาดามก็แฮงบ่ทำงาน หลุดไป2งวดเนาะโอ้ยงวดบางหันเพิ่นให้66นะเสียดายเนาะ มาออกงวดนี้ออกตามก้นพ่อแม่พี่น้อง ตามตูดกระชั้นชิดเลยนี่ มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่อะผู้ใดเป็นแฟนคลับออดซีรีส์รู้กันดี เอาแต่ตัวน้อยแน่จักน้อยพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะอ่านให้เนาะค่ะเนาะ เขียนไปเขียนมาตัวน้อยลงน้อยลงบ่มาดามเจ้า อเสรีให้มารูดลาวพัฒนาบ่แม่นรูดเด่นตัวเด่นลาวพัฒนามี3มี4มี2แต่เน้นไปที่2นะคะ2ตัว6หาง3 7 3 6 4 7 4 6 2 5 2 8 3ตัว2หาง250 280เอามาแต่ใส่เนาะบาทนี้ศูนย์คือมาไว้ทั้งหลังเนาะคือจะบอกไปไว้ทั้งหน้าเนาะ <laughs> ตัวเน้นแม่ตัวนี้แต่ว่าห่างเอาไปไว้ทั้งหน้าอ้าวจัดไปพ่อแม่พี่น้องชอบแบบไหนจัดไปแบบนั้นเพิ่นให้มาจังสี่เฮาก็ตามเพิ่นไปดู ตามไปดูว่าจะถึงสปป.ลาวไหมกราบขอบคุณขอบคุณออเสรีที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางเนาะกราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม บ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปเด้อค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ